คราวนี้เขาได้โอกาสไหมก็ได้โอกาส นะครับเขาเสียโอกาสไหมเขาก็เสียโอกาส นะครับเพราะยังคงมีคดี นะฮะร้ายแรงที่คงค้างอยู่ นะครับส่วนบิ๊กต่อจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เกษียณอายุราชการฮะอีก 2-3 เดือนก็เกษียณอายุราชการแล้ว นะแต่ผมเชื่อว่า พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลถึงแม้ว่าจะมีการเกษียณอายุราชการแล้วยังคงอาจจะมีภารกิจสำคัญที่ท่านจะได้ทำต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องของบิ๊กโจ๊กนะครับและก็เป็นเรื่องของบิ๊กต่อ นะครับพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมล นะครับแล้วก็เรื่องของบิ๊กโจ๊กซึ่งก็ปรากฏว่า นะมีคำสั่งจากเศรษฐาทวีสินให้กลับ ไปดำรงตำแหน่งเดิมไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่4นี้ว่ายังไม่ได้กลับไปก่อน จึงสมควรที่จะส่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ กลับไปปฏิบัติราชการในตำแหน่งหน้าที่เดิมเพราะวันนี้มันไม่มีอะไรจะสอบสวนแล้วไอ้ตอนนั้นที่มาอยู่ทำเนียบเพื่อว่าเขาจะได้มีการสอบข้อเท็จจริงกันสอบสวนกัน มันสอบกันหลายสอบนะฮะ แต่เมื่อสอบข้อเท็จจริงก็ดีสอบสวนก็ดีเสร็จแล้วหรือมิฉะนั้นไม่เสร็จก็ไปอยู่ในมือปปช.ที่ไม่รู้จะให้คุณ ต่อศักดิ์อยู่ไปทำไมต่อไปที่นี่ ก็เลยส่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับไปดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในตำแหน่งและหน้าที่เดิม ส่วนคดีจะเป็นอย่างไรก็ให้ดำเนินการต่อไปตามสายงานของมันเช่นคดีที่อยู่ปปช.ก็ไปปปช.คดีที่อยู่ที่ศาลก็ไปที่ศาล ส่วนจะตั้งกรรมการขึ้นสอบวินัยอะไรกันเพิ่มเติมอีกหรือไม่ก็เป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการต่อไปให้แล้วเสร็จ ผลสรุปอีกข้อหนึ่งก็คือว่า จากการที่คณะกรรมการตรวจสอบเข้ามาตรวจสอบครั้งนี้ซึ่งเป็นการตรวจสอบข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง ไม่ได้ชี้ว่าใครถูกใครผิดเพราะว่า
การแถลงของวิษณุเครืองามหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ปรากฏว่าถูกวิจารณ์กันอย่างหนัก นะครับเพราะจู่ๆนะครับบิ๊กต่ายก็ออกคำสั่งปลดบิ๊กโจ๊กนะแต่ อ้างคำสั่งของกฤษฎีกาอ้างว่าไม่เห็นด้วยผิดระเบียบจะต้องให้มีการไป ทำเรื่องใหม่มีมติใหม่ นะแล้วก็ทำการปลดบิ๊กโจ๊กใหม่ ในขณะที่เรื่องของบิ๊กโจ๊กที่เกี่ยวข้องกับ คดีฟอกเงินเกี่ยวกับพนันออนไลน์ก็ปรากฏว่า เรื่องนี้นะอยู่ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติก็ไม่ยอมส่งสำนวนมาให้ตำรวจเพื่อดำเนินคดีซึ่งมีตัวแบบมาแล้วนะครับกับบิ๊กโจ๊กทำให้คดีนี้เกิดคาราคาซัง ในขณะที่บิ๊กต่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล นะครับปรากฏว่าตั้งแต่ตั้งกรรมการสอบสวนมาจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆ กับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลตอนแรกก็มีข่าวว่าพลเอกต่อศักดิ์อาจจะลาออกก็ได้ นะครับแต่ไม่กี่เดือนพลเอกต่อศักดิ์ก็จะเกษียณแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามนะก็ถูกวิจารณ์กันอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ เอาล่ะนะฮะ ผมจะอธิบายให้หุ้นส่วน ให้เข้าใจ ในเชิงปรากฏการณ์คนทั่วไปก็วิเคราะห์ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกิดการทะเลาะกัน ความขัดแย้งกันระหว่าง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บิ๊กโจ๊ก กับบิ๊กต่อขัดแย้งกันเพราะแย่งชิงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แฉกันไปแฉกันมาสุดท้ายเรียบร้อยทั้งคู่นะคนเข้าใจอย่างนั้น แต่ความจริงไม่ใช่นะ ความจริงมันเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองล้วนๆเลย บิ๊กโจ๊กเนี่ย ไปยืนข้างทักษิณชินวัตรไปยืนข้างเศรษฐาทวีสิน นะครับชัดเจน พอไปยืนข้างนู้นเสร็จ ก็เรียกว่าแทงม้าผิดตัวก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นะครับก็อย่างที่เห็น ต่อมา บิ๊กโจ๊กทำไงทราบไหมฮะบิ๊กโจ๊กไปหาลุงป้อม ไปขอลุงป้อมช่วย คานเข่าไปหาลุงป้อม ขอทุกอย่างให้ลุงป้อมช่วย ลุงป้อมก็ช่วย จะช่วยด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่แต่ผลที่มันออกมาเนี่ย ลุงป้อมแกเป็นคนใจดีช่วยคนทุกคนที่ไปขอความ ช่วยเหลือ นะครับ ก็ปรากฏว่าบังเอิญ นะครับปปช.นะฮะไม่ส่งเรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยคดีฟอกเงิน นะครับบิ๊กโจ๊กให้ลุงป้อมคุยสายกับใครก็ไม่ทราบ นะครับก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะครับต่อมา ทักษิณ สังเกตให้ดีนะ ทักษิณได้รับการประกันตัวอีกวันหนึ่งทั้งสองคน ถูกปล่อยกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทันที ผมเห็น อดีตตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นท่านเสรี ท่านอะไรอีกสองท่านเนี่ยนะฮะที่ เป็นนักวิเคราะห์ คนนั้นก็บอกไม่ถูกคนนี้ก็บอกไม่ถูกผมเรียนตรงๆนะ ท่านเรวัต กับท่านอะไรอะ บิ๊กแต้มอะไรนะ ก็บอกระเบียบมันไม่ได้นะถูกท่านถูกท่านทั้งสามท่านพูดถูกหมดเลย แต่ผมเรียนว่า ในกรณีนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง ผมย้ำนะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองและผมเรียนตลอดนะบิ๊กโจ๊กแทงม้าผิดตัว พอแทงม้าผิดตัวเสร็จ ก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นะบิ๊กโจ๊กไม่ยอม นะฟัง ทักษิณก็ลากบิ๊กต่อเข้าไปด้วย คนที่เชียร์บิ๊กโจ๊ก นะก็โวย บิ๊กต่อ นะครับ คนที่ เชียร์บิ๊กต่อ นะฮะ ก็โวยบิ๊กโจ๊กก็ฟาดกันไปฟาดกันมาฟ้องกันไปฟ้องกันมานะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับแต่ความจริงเนี่ย มันเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆได้กลับมาเพราะอะไร หนึ่งเพราะทักษิณได้ประกันตัว สองบิ๊กโจ๊กแทงม้าผิดตัว กลับมาแทงม้าถูกตัว นะครับก็เลยกลับมา แล้วไม่เรียกการเมือง เราจะเรียกว่าอะไร ถามว่าถูกข้อกฎหมายไหม ผิดทั้งคู่อ่ะ ก็ต่างคนต่างรู้อ่ะ ก็ผมถึงเรียนท่านชัยวัฒน์ว่า อย่า อย่า ท่านชัยวัฒน์ก็เอาลูกไปหาลุงป้อมในช่วง สงกรานต์ที่ผ่านมา ไปกับลูกด้วย ผมบอกว่าอย่า เห็นไหมยังฮะตอนนี้ชัดเจนขึ้นหรือยัง ว่ามันเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆ จะมาเอาข้อกฎหมายข้อใดข้อหนึ่งในเกมนี้มาว่ากันนั้นเป็นไปไม่ได้เลย นะคนที่ว่าไปตามตัวบท นะครับ ใช้หลักนิติรัฐ คงงงกันเป็นแถว นะนักกฎหมายโอ้ยออกมามันไม่ถูกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาละมันเรื่องการเมือง และกลับไปเรื่องการเมือง บิ๊กโจ๊กมีสิทธิ์จะขึ้นเป็นผบ.ตร.ไหม ผมเรียนย้ำนะคราวที่แล้วเจ๊งไปแล้วนะคราวนี้ลุงป้อมช่วยนะ แทงม้าถูกตัวนะบิ๊กโจ๊กถ้าเดินไม่ดีนะ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะ ผมเรียนตลอดว่าแทงม้าผิดตัว เข้าใจว่าโอ้โหเศรษฐาจะกลับมาทักษิณจะกลับมา แต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือ บิ๊กโจ๊กจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ อยู่ที่ตัวเขาเอง นะฮะกองเชียร์จะทำในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ นะฮะ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลอยู่ที่ตัวเขาเอง คราวนี้เขาได้โอกาสไหมก็ได้โอกาส นะครับเขาเสียโอกาสไหมเขาก็เสียโอกาส นะครับเพราะยังคงมีคดี นะฮะร้ายแรงที่คงค้างอยู่ นะครับส่วนบิ๊กต่อจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เกษียณอายุราชการฮะอีก 2-3 เดือนก็เกษียณอายุราชการแล้ว นะแต่ผมเชื่อว่า พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลถึงแม้ว่าจะมีการเกษียณอายุราชการแล้วยังคงอาจจะมีภารกิจสำคัญที่ท่านจะได้ทำต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน